วัสดีครับ จากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวยนะครับ หรือเซียนนาฮูพารวยนะครับ เอาก่อนจะไปดูหวยลาวพัฒนา วันที่ 14 นะครับก็ฝากคำเตือน เนื้อหาดังต่อไปนี้ เป็นการคำนวณจากสูตรที่ออกไปแล้ว โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนในการทำผิดกฎหมายใดทั้งสิ้น ด้วยความปรารถนาดีจากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวยนะครับ หรือเซียนผู้พารวย ให้เป็น หวยเพื่อนบ้านนะครับตำลาวนะครับเอามาเบิ่ง งวดที่ผ่านมาก็ เลขวิ่งเขาดีนะครับ วิ่งบนให้วิ่งหนึ่ง นะครับ วิ่งบน วิ่งบน วิ่งที่เลขหนึ่งนะครับ 11 14 10 31 34 30นะครับแต่เด่นที่หนึ่งนะครับ วิ่งหนึ่งนะครับ อันนี้ตัวจับคู่นะครับ งวดที่ผ่านมาเข้าสองตัวนะครับ แต่ว่ามันเข้าคนละทางนะครับ มันเข้าบนเข้าล่างนะครับ มันเลยจับโตบ่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเลขวิ่งได้เลือกเป็นเลขวิ่งเข้าดีนะครับ สามตัวบนนะครับ หรือ FC มัก 3 ก็เอา 3 นะครับ แต่ว่าอาจารย์นครเพ็ญให้เด่นที่เลข 1 เหมือนกันนะครับ บนนะครับ สำหรับล่าง ล่างก็วิ่ง 1 นะครับ บนก็วิ่ง 1 นะครับ ล่างให้วิ่ง 1 บนก็วิ่ง 1 นะครับ บนกับล่างวิ่งตัวเดียวกันนะครับ วิ่งล่าง 1 71 81 91 นะครับ สังเกตอันนี้ 1 1 อยู่หลักหน่วย อันนี้ 1 อยู่หลักสิบ แต่ก็เป็นได้ทั้ง 10 ทั้งหน่วยนะครับ เลข 1 นะครับ วิ่งบนล่างให้เลข 1 นะครับ เป็นไร FC อันนี้เป็นลาวพัฒนานะครับ อันนี้เป็นสูตรนะครับ เด่นที่เลข 1 นะครับ อันนี้หลัก 10 10 ล่างเด่นที่ 9 แต่ว่าสามตัวเป็น 789 ล่างนะครับ นะครับ อันนี้หลักร้อย หลักร้อยก็คือหน่วยล่าง หน่วยล่าง หน่วยล่าง หน่วยล่างร้อยบนนะครับ ที่เลข 1 ก็คือ มันก็จะเป็น 1 ทั้งบนทั้งล่างนะครับ เป็นเลขเด่นตัวเดียวนะครับ มันสิมา 1 งวดที่ผ่านมาก็เข้า แต่ตัวนี้หลุด งวดที่ผ่านมา แต่ว่างวดนี้มาตรงกันกับเลข 1 อันนี้ก็เป็นเลขจับ หรือว่าสิจับ 1 1 จั่งซี้ก็ได้นะครับ ใส่ตัวนี้นะครับ มันก็คือตัวนี้นะครับผม นี่ครับ คนละสูตรนะครับ แต่ได้เลข 1 เด่นที่เลข 1 เหมือนกัน ตัวนี้ก็ 7 กับ 9 นะครับ มันก็เลยเป็นวิ่งที่เลข 1 นะครับ อ้าว เป็นไง FC ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับ ท้ายนี้อาจารย์นครเพ็ญก็ขอบคุณ FC ที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ท้ายนี้อาจารย์นครเพ็ญก็ขอให้ FC โชคดี สวัสดีครับ